ทุกคนจะเข้าใจว่าเกาะแรดเนี่ยคือหมายหมายถึงว่าเป็นสัตว์แรดที่แบบมีหนอนไม่ใช่
หาเรื่องทำอะไรไปเรื่อย
อากาศฟินมากบรรยากาศฟินครับผม
ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ครับ เป็นไงบ้าง
พระเจ้า
นั่นแม่งแน่
เออง่ายจริงว่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวประจวบนะครับ เช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะแรดนะครับ เพื่อไปตามล่าหาหมึกหอม
ชื่อเกาะอะไรนะครับ
เกาะแรด
ผมต้องอ้าว
ภารกิจอะไรจะตามหาหมึก
หอมหอม
ก็เนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวลองดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปเปิดคลิปกันที่บนเกาะ นะ
โอเค
วันนี้อุปกรณ์อะไรก็เตรียมมาค่อนข้างเยอะ
เรามาจับมือกันดีกว่าเรามาจับมือ
ต้องจับด้วยเหรอ
อ่ะเรียกพลังหน่อยเช้าเช้าเรียกพลังหน่อย
เรียก energy นะ
อ่ะ energy นะ
นะ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ตื่นกัน ขอให้ทุกคนตั้งใจ วันนี้เราจะไปถ่ายที่เกาะแรดขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานตามทำหน้าที่ที่เราตกลงกันไว้
อือ
เฮ้เบาๆหนึ่งสองสามเฮ้ ครับผมตอนนี้เราก็มาในช่วงของสาระ
เร็ว
ดีนะจ๊ะคือในชื่อของเกาะดีกว่าวันนี้ ที่มาที่ไปของชื่อเกาะแรดเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่ามารูปทรงของเกาะเป็นเหมือนแรด ไม่ต้องเน้นก็ได้ คือจริงๆแล้วไม่ใช่ที่มาจริงๆก็คือมันมีอยู่ว่าสมัยสงครามโลกเนี่ยมันก็จะมีทหารจากต่างชาติเนี่ยมา
สงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ไม่บอกครับให้ให้ไปดูเองเพราะว่าเพราะว่ากูเปิดหน้านั้นไม่เจอ ประวัติก็คือทหารเข้ามาเยอะเนี่ยในระหว่างสงครามเนี่ยก็จะมีณตอนนั้นก็มีเริ่มมี เริ่มมีอาชีพที่เป็นผู้หญิง ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องพูดมากแล้วกัน ฝรั่ง ต่างชาติที่แบบมาเป็นมามามาทำการรบมาตั้งตั้งฐานทัพมาตั้งอะไรเงี้ยก็จากบ้านจากเมืองมาก็มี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 เป็นเรื่องปกติที่เขามีความต้องการโน่นนี่นั่นก็ มีการเที่ยว คือด้วยความที่สงครามมันอยู่นานมันอยู่นานเสร็จปั๊บทหารตังหมดไง ตังหมดปั๊บ ก็ไปเที่ยวผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ไม่มีตังค์อ่ะผู้หญิงทุกคนก็เริ่มโดนมาหลายครั้งหลายคราวก็คือไม่ เสียตัวแต่ไม่ได้ตังค์ทุกคนก็เลยตกลงว่าจะหนีไปไหนดีหนีไปไหนก็ก็มันก็ตามเจอ บังเอิญเหลือบมาเห็นเกาะนี้พอดี
แล้ว
เขาก็พายเรือแจวกันมา พายเรือแจวมามาที่เกาะเนี่ย
เออ
แล้วมันก็มีชาวบ้านมาอะไรมาเนี่ยผู้หญิงอะอาชีพเนี้ยเขาจะแต่งตัวแบบว่าโป๊หน่อยอะไรหน่อยชาวบ้านเนี่ยเขาเวลามาหาปงหาปลาเนี่ยในช่วงนั้นเขาจะเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ยเขาพูดว่าผู้หญิงพวกนี้แรดจัง
อ่า อ่า
อ๋อ
อ่าผู้หญิงเนี่ย
แล้วก็เลยมาเป็นได้มา
ก็แล้วพอกลับไปเล่าปากต่อปากเล่าสู่ฟังเนี้ยเกาะนี้เลยชื่อเกาะแรด
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งหมดก็มีเท่านี้มันเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าขับรถอย่าประมาท ดูจากสภาพวันนี้ อากาศเนี่ยเราสบายแล้วไอ้เหี้ยดูไม่น่ามีฝนหรอก
นะไอ้สัตว์เหี้ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะแรดแล้วนะครับผมเกาะตรงนี้ก็เป็นหมายที่เราจะมาตามล่าหาหมึกหอมนะครับผม
หอม
ก็วันนี้ ภารกิจเราก็คือตามล่าหาหมึกหอม เอาเป็นการแข่งขันยังไงดีครับผม
เอาเป็นกติกานะกติกาของเราก็เอา
อ่ากติกายังไงดี
ง่าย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 เลย
ง่ายๆเลย เอาเป็นจำนวนดีไหม
จำนวนนับจำนวน
แต่ผมอยากให้มีผู้ชนะแค่คนเดียว
จัดไป
ใครเยอะสุด
นะ ใครเยอะสุดนั่นคือจำนวนเยอะสุดตกได้จำนวนจำนวนเยอะสุดนั่นคือเป็นผู้ชนะคนเดียวแล้วผู้ชนะเอาไงดีทำอะไรได้บ้าง
โอเค
ผู้ชนะนะฮะมีสิทธิ์เลือกผู้แพ้ได้หนึ่งคนครับผม บทลงโทษรอสักครู่นะ
คือคือคนแพ้นี่คือทั้งหมดเท่ากับสี่คนที่เป็นคนแพ้นี่คือแพ้เท่ากันหมดนะ
นะแป๊บ
เออ
คนชนะเนี่ยเลือกใครก็ได้เพื่อที่จะทำโทษ
ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้เลือกเลือกเลือกใครก็ได้
ด้วย ด้วยวิธีอะไร เอ้ยไอ้นั่นมันหายไปไหน
มันไปเอาของ
แหมมีเตรียมมาด้วย
เฮ้ยสัตว์นี่เหี้ยเหี้ยแล้ว
น่ากลัวจัดว่ะ ตัวเหี้ยเนี่ย
เหี้ยแล้วเหี้ย
นี่นะครับบทลงโทษ
ตอนแรกมันดูดี เหี้ย
ผู้ชนะ
เหี้ยแล้ว
จะสั่งให้ผู้แพ้นะฮะใครคนหนึ่งก็ได้
ว้ายตายแล้ว มันคืออะไรเนี่ยมันคือชุดอะไร
อันนี้อะไรผีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่นางเงือก
นางเงือก
โอเค
เป็นไงล่ะคะ
เอาเอางั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันต้องโดนมันต้อง
คือ
คือมันไม่โอ้โหไอ้ดอกมึงไอ้เหี้ยมันไม่ไหวนะเว้ย
โดน ฮะ
มึงนึกภาพถ้ากูใส่กูจบเลยนะ
คือที่ผ่านมาที่
โอ้ขนาด
ที่สร้างมา
เออภาพที่สร้างมาเนี่ย
โอ้โห เรียบเรือลอยเลย
ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
เอาอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้นี่คอนเทนต์นี้เดี๋ยวให้ตีนี่ด้วยตีหางอยู่ตรง
ที่
ที่
นี้เลย
โอ้โห
หางตรงนี้เลยนะ
อ่ะโอเค
เสียเวลาเสียเวลาแล้วเอา
งั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพวกเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลุยเลยไม่มี
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน
เราจะไป
ทีมนะตัวใครตัวมัน
อ่า
ตัวใคร
นะ
อ่า
ตัวมัน
โอเค
เราจะไปเริ่มอีกเลยนะ
หอมหอม การตีเหยื่อปลอมมันจะต้องจินตนาการ ทำยังไงให้มันเหมือนกุ้ง
อืม
ไม่ว่าตีเหยื่อปลอมอะไรทุกชนิดอ่ะอย่างเนี้ยครับพอเราพอเราตีไปปุ๊บนี่มันจะเป็นตะกั่วใช่ไหมมันจะไหลตรงนี้ พอมันถึงพื้นมันก็จะนอนพื้นอย่างนี้ใช่ไหมและการเจอก็คือการเจอหัวมันจะกระดกขึ้นมาเหมือนกุ้งแล้วก็ปล่อยมันจะลอยอย่างนี้นึกออกว่าเราต้องใช้จินตนาการว่าทำยังไงให้มันเหมือนกุ้งเงี้ย แล้วหมึกมันจะจับช่วงที่มันลอยตัวนี้ไม่ใช่มันจะไม่จับตอนที่กระตุกกระตุกหรอกพอปล่อยปุ๊บหัวทิ่มลงมาปุ๊บหมึกมันจะจับตกตามชาย
อ๋อ อ๋อ
ใครอ่ะ
เกาะพยายามปล่อยให้ลงถึงพื้นเพราะหมึกมันจะอยู่แถวหน้าพื้น
ของ
นะโอเค ตัวแรกของใครดี
ได้กินไหมนะกินนี่
มาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
อุ้ยตอก ตัวแรกของใครโธ่
อย่างหวาน
เค็ม
นี่นี่ตัวนี้แฟงนี่
ทำภายในสิบนาทีถ้าไม่ได้เดี๋ยวพ่อทำให้ แป๊บนึงนะ หาหลักอะไรมาได้บ้างวะ
ได้แล้
เฮ้ยโหยตัวอ้วนเลยยันโน่
ว
ไหน
นี่ตัวอ้วนๆเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ต้องใส่จานนะ
ใส่ปากอร่อยกว่า
เดี๋ยวถ้าถ้ากินมึงน่ากลัวมากเลยครับ เฮ้ยมันไม่ต้องจิ้มเลยหนู สดๆเอาป่ะลองป่ะ ทำไรต้าน
ติดแล้ว
ติดอีกแล้ว
ตัว โยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เจ็ดสิบสี่แล้วอ่ะวันนี้
จะได้สักตัวไหมเนี่ย
ก็เนี่ยได้ลุ้นอยู่นี่ก็ พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว
ไม่ได้เตรียมตัวโดนนะ
สรุปแล้ว
ฮะ
สรุปแล้ว มึงกูเป็นคนที่มึงเลือกเหรอ
มึงอยากให้กูทำยังไงดีกว่าเพราะตอนนี้ยังไงกูก็นำเนี่ย
คือ กูยังไม่ยอมแพ้เพราะว่าเวลายังไม่หมดเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงอย่างน้อยเหลืออีกสองชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยกูสามารถสามสิบห้า
อ่า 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 อ่า
สามสิบหกตัวเนี่ยมันน่าจะมีอยู่
อ่าอ่าอ่า
อืมสามสิบห้า สามสิบหกตัวนะ
ได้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 
อ่าเพราะนั้นสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่มอย่าเพิ่งนับศพชาวประมงนะฮะ
นะ โอเค
ครับผม
<laughs> รอแล้วต้อง
กูกำลังใช้สมาธิอยู่
จะมาเที่ยวอะไร
เหยื่อติดหินเลย
<laughs>
ว้า
มันเป็นยังไงไหนอาการบอกสิมันเป็นยังไง
เออโยที่เตรียมมาหมดกระปุกเลยครับ
<laughs>
เลยต้องมานั่งพักใจสักครู่เดียวเดี๋ยวยืมเพื่อนต่อครับ สิบนาที
โอเค ว่าไงครับ คุณว่าไงครับ ยืนหนาวทำไมครับ
ครับ ไปแกะโยมาครับผม ตกท้องร่องครับ นี่หงายไม่เป็นท่าเลยแสบจมูกเลยเนี่ย นี่ตวัดเข้ามาน่ะ
สัมภาษณ์หน่อยคุณคุณเล่นไปกี่ตัว
ได้ตัวแล้วครับ มาแล้ว
แล้วเดี๋ยวโยติดไอ้แนวนั้นด้วยแนวหินด้วย
ใช่ไหม
ได้ฮะ
ได้ลงน้ำ
ได้ลงน้ำไปแกะไปแกะแล้ว
<laughs>
เราต้องเห็นเราต้องรู้มุมกล้องด้วย
หมึกนะครับ
มาแล้วจ้า
เรียบร้อย
ตัวแรกของวัน
ตัวแรกของวานสวยๆ
โอ้ย
อุ้ยตาเขียวเลยอ่ะ
เลย
กูบอกเลยว่ากูไม่อยากกินนะเนี่ย
หอยหอย
ขอไหมจ๊ะ
นี่คือแบบกินสดๆนี่คือแบบดึงๆเลยเขาว่า
ใช่ ดึงๆเลย
ทำไมกูกลืนน้ำลายอ่ะ
อืมอยากเกเรน
ยังไม่เคยกินแบบสดๆเลยนะ
ถึง ถึง
ตัวแรกของวันนะครับตัวแรกของวัน
ลองลองลอง
มา
เอาใครลองก่อน
นี่ไง
ไหนทำหมด
เรียบร้อยไปแล้วหนวด
เฮ้ยเป็นไง ทีเด็ดนะ
<laughs> นี่เนี่ยนี่
เป็นไงบ้าง
คือคือรสชาติอ่ะมันเป็นรสชาติน้ำจิ้มอยู่แล้ว แต่ texture เด้งๆแม่งแบบว่า ต้องได้อยู่ เฮ้ยแม่งหวานตามหลังว่ะ
ลอยลอย แต่ตอนเนี้ยมันดูดเพดาน
เฮ้ยเรื่องจริง
อืม
เฮ้ยมันหวานตามหลังว่ะ
เดี๋ยวไหม
เมื่อกี้
เนื้อ
ใครใส่น้ำตาลปี๊บอ่ะ
ตาตาตาลูกตา
เออใครกินโชว์ทีวะ
ดกลูกตาอร่อย นี่ลูกตานี่ลูกตา หนึ่งโชว์กล้องก่อนลูกตา นี่ลูกตาติดหนวด
อืม
อย่าดราม่านะ
คือไหม
อุ้ย
เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
เฮ้ยไหนขอขอแบบว่า ขอขอเต็มเต็มคำได้ป่ะ
เอาแบบไม่จิ้มอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าไม่จิ้มอ่ะมันจะหวาน
อ่ะนะ อืมแกงกรุ๊ปเลยอ่ะ
โอเคปะโอเคปะ
เออว่ะ
หาไปหาต่อเลยตัวเดียวไม่พอละกูดูทรงแล้ว
เดี๋ยวครับ
นะงั้นเดี๋ยวตามไปดูครับผม ต่อไป มาพร้อม ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ครับ ฝนฟ้าไม่เป็นใจ ตกตกหยุดหยุด ก็พยายามกันเต็มที่ครับ เสียเหยื่อไปก็หลายตัว ได้มาแค่หนึ่งสกอร์แค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองพยายามดูครับ เพราะว่า <coughs> นี่ทุกคนก็พยายามเต็มที่ แต่ก็เดี๋ยวจะมี challenge มีคอนเทนต์อะไรสนุกๆ ติดตามชมดูแล้วกันครับสำหรับผู้แพ้ วันนี้ผมได้หนึ่งหน่วย รอชมครับผม โอเค ไป เดี๋ยวรอชม
ครับ
สู้ไม่สู้ครับ
สู้นี่ไงลุยอยู่ แต่แต่ถ้าโอนได้ปลาขึ้นมาอีกทีก็ให้เขาชนะไปเลยนะชนะเลิศ
จบเลย
นี่
สู้ไปเรื่อยๆ
นี่ถ้าไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนึกว่าคนพื้นที่นะเนี่ย
ผมมารอเข็นเรือ
อ๋อ นี่เพิ่งดำหรือดำมานานแล้วฮะ
จำมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู ไปดูเพื่อนอ้น ยังสู้ยังสู้อยู่เหรอครับ
ลอยลำแล้วครับ
รอ
สามสามคนแล้วครับ
อื
ลอยลำแล้วครับ
มอะไรนะ มีมีมี
รอเลย
มีใครไว้อยู่ในใจหรือยังฮะ
มี
ไม่ใช่ผมแน่
สบตากูสิ
ไม่สบ
<laughs>
ไม่ใช่ผมแน่ ลำบากกูเจ็บนะเนี่ย
เอาตรงไหนอ่ะ ไม่เอาหัวไม่ด้วยหัวไม่ด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนให้มันพลิกเอง
ไม่รู้ว่า ไม่ใช่ผมแน่
โอเคครับผม <coughs> ก็สรุปคลิปวันนี้นะครับพอดีฝนฟ้ามันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ในที่สุดเราก็ยังได้ปลาหมึกมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ได้มาทำซาซิมิกินกัน นะ ก็แล้วก็ <laughs> ได้ใหญ่สุดนางเงือก
สำหรับผู้พ่ายแพ้
ให้กูใส่ชุดนี้ก็พอแล้วไม่ต้องมาย้ำว่าพ่ายแพ้หรอก
ก็สรุปเลยก็คือวันนี้ การมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้มาที่ไร่
มาที่ไร่มาที่จังหวัด
เรา ที่ประจวบนะครับอ่าแล้วก็ได้มาตกหมึกทำอะไรด้วยกันสนุกอีกรอบนึงนะครับผมเอ่อถึงแม้ว่าวันนี้ผลงานที่เราจะทำในการตกหมึกกับในที่เกาะแรดเนี่ย จะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ แต่ เราน่าจะต้องกลับมา
เราต้องกลับมาตามเราต้อง
แก้ตัว
ต้องกลับมาแก้ตัว
กลับมาตาม
มึงจับเราสี่คน
ทำไมอ่ะ
ไม่มากูอาย
<laughs>
ไม่มีใครทำได้หรอก
เออมึงหลับตาเดี๋ยวก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
ใช่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
เออ แหมแหมเออ
คือคือมันง่ายไป ง่ายไปสำหรับพวกมึงทุกเรื่องแหละ
เออ
แต่มันยากสำหรับกู
อ่าโอเค
โอเคโอเค
วันนี้ดกเป็นไงบ้าง
ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอบอกเลยสนุกมากเสียงหายหมดเลยครับผม เสียงหายจริงครับเออเป็นคลิปที่แบบ
หลายเสียง
ถึงแม้มันจะแบบไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับเราต้องกลับมาแน่ที่นี่ บอลว่าไงครับ
เอ่อต้องเสริมเรื่องอุปกรณ์นิดนึง คือหินเยอะเราเตรียมอุปกรณ์มาคิดว่าพอแต่ก็ไม่พอก็รอบหน้าแก้ตัวแน่นอนแล้วเจอกัน นี่
พี่แฟรงค์
น้ำพัดชอบ
ก็ ของอยู่ในน้ำนะครับตอบไม่ได้มันอยู่ตรงไหน เอาไว้แมตช์แก้ตัว แล้วเจอกัน
เอาละครับพี่ mermaid
ยังให้กูพูดอีกเหรอ
หน่อยสักหน่อย
พวกมันไม่ใช่เพื่อนผม
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆแค่ตรงนี้นะครับว่าจบก็เดี๋ยวเอ่อเราจะพยายามหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆสนุกๆเข้ามาอีกทีนึงนะครับก็วันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ประสบผลสำเร็จอะไรมากมายก็ ก็สนุกแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนเก่าร่วมกันทำอะไรสนุกๆนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงโปรดติดตามชมนะครับกด
ครั้ง
subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม
ครั้งหน้า ครั้ง
เรือของเราที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับน่าจะใกล้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นไปได้ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยครับใน อี พี หน้าเราคงจะเอาเรือลงน้ำแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่ม หา หมายตกปลาอะไรที่ที่ อีกทีหนึ่งแล้วก็ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันครับโอเคครับผม
โอเคไปไป
คราวนี้คราวนี้คราวนี้จะบอกว่าคราวนี้มันก็จะตรงคอนเซ็ปต์ชื่อช่องอะนะลงเล แชนแนล เราก็จะพยายามลงเล ให้ได้มากที่สุดถ้ามันไม่มีมรสุมมรสุมเพื่อที่เราจะไปล่านางเงือก
ลงเลเจอ mermaid
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวแมตช์แมตช์หน้าเราเออเราหาของใหญ่มานะเราเอาเรามีของ
ไม่สนุกเลย
เฮ้ยแมนล่าไปลงทะเลอาจจะมี
มีมี
ปีจากจากจากกระดักกระดักจาก
โอเคโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวขอปล่อยนางเงือกลงทะเลก่อนนะครับผม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวขอปล่อยมึง เบรกก่อนนะครับ เอาละ
โอ้
เอาหนึ่งสอง
เฮ้ย พอแล้ว
หนึ่ง
เดียวแล้ว
สอง ไอ้สัตว์หลุดมือ
ไม่มีอารมณ์แล้วแล้วพวกเราพวกเราใหม่กับพวกเรา
ลงเลแชนแนลเฮ้
ความสนุกของพวกมึงอ่ะ มันคือความอับอายของกู โอ้
ไปก่อน
คราวนี้ต้องชะลอดู
ผมจับมันเงือกได้ครับพี่ ถ่ายรูปได้นะครับพี่ถ่ายรูปได้ครับ
บ๊ายบาย น่ารักครับ
ดันแม่งแน่
เออง่ายจริงว่ะ
ง่ายกูทำไงวะ พวกมึงบังคับกูขนาดนี้ ที่เดิมอะ
เออ
เหมือนวนมาที่เดียวกัน
เฮ้ยไม่ที่เดิมหรอกไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
วิชาอะไรเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ บ้านที่อยู่อะไรนะ
อันนี้ทำกลับบ้านทำกลับบ้าน บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน
ที่ก็มี
ไม่ใช่ผมแน่
สบตากูสิ
ลงเล แชนแนล เฮ้